นิว เรามานั่งรออะไรกันนะลูก
เวลาตัวต่อของเล่นลูกสัตว์
เหรอ
พ่อตัวต่อของเล่นลูกสัตว์มาแล้ว
โอ้มาดูซิ ดูดิ แกะดูดิแกะดูดิมันมีกี่อันอ๋อเพิ่งมาส่งเลยนะเนี่ย ค่อยๆแกะค่อยๆแกะดูอ่ะพิมพ์หลับแล้วนั่นน่ะพิมพ์หลับปุ๋ยแล้วน่ะโอ้ยไหนดูดิพอดูดิ โอ้ย เยอะมากเลยอ่ะอันนี้เครื่องบินอันนี้อะไรลูก เป็นไดโนเสาร์หรือเปล่า
นี้
ใช่ไหมไดโนเสาร์เปล่า
ใช่
อื
ไฟ
ม อุ้ยรถไฟ โอ้ยรถถังก็มี อันนี้อะไรลูก
สัตว์
ตัวรูปสัตว์
อืม อืม
อะไรเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้มด เดี๋ยวเรามา ต่อให้เพื่อนๆดูกันนะ ไหนลองแกะให้เพื่อนๆดูดูดิ ไหนนิวแกะเพื่อนๆดูเดี๋ยวมันต่อยกันยังไงลูกไหนดูดิอ๋อแกะเป็นชิ้นๆเหรอ อ๋อไหนนิว โอ้ทีมแกะแล้วเหรอลูก อ่าแกะอันนี้อะไรเครื่องบิน แกะเสร็จยังไหนของพี่เนยพี่เนยไหนต่อเพื่อนๆดูอ๋อแกะเสร็จแล้วนี่ ไหนพี่เนยเออพี่เนยต่อดิ
ต่อยังไง ก็ต่อยังไง
เป็นยังไงอ่ะ
งง
ไหนเอานี่ขานี่ขาเข้าไปนี่อ่าขาเข้าไปตรงนี้ข้างล่างเออ
เหรอ
ใช่ใช่ลองเสียบเข้าไปสิ
ว่าอันนี้คืออะไร
อ่าเสียบเบาๆได้ไหมอ่าไหนไหนได้ไหมลูก
พ่อ
อ่าอีกอันนึงอีกอันนึงคร
อันันี้คืออะไร
บ ไหนครับ อ๋อหัวมันลูกนี่ปีกเครื่องโอ้ยนะพี่นิวพี่นิวต่อเริ่มได้แล้วเป็นเครื่องบินแล้ว ไหนเนยได้ยังลูก
หนูว่าไม่ใช่หนูว่าไม่ใช่
ไหน
อืม
นิวต่อได้ยัง นิวสวยมากเลยอ่ะ
พ่อมันต่อยได้
เป็นเครื่องบินแล้วเหรอเนี่ย
พ่อ
สวยมากเลยต่ออะไรลูกโอ้โหรถถังแล้วลูกได้ยังอ่ะ
ต่อยได้ อะ
อันไหนอ่ะ
มันต่อยได้
ยังไม่ได้เลยเหรอไหน ไหนเนย เนยดูจีได้ไหม ขาต่อได้ไหม ไหนโอ้โหพี่เนย ต่อได้อันนี้ตัวอะไรลูก
มดค่ะ
ต่อได้อ๋อนี่มด
ผีเสื้อค่ะ
อันนี้ผีเสื้อ ไหนของนิวอ่ะ อันนี้ของนิวเครื่องบิน
คิมเอาของหนูไป
เอาคีมาของคอยไปเอาค่อยๆแกะนะเดี๋ยวเราอย่างนี้เดี๋ยวเราจะต่อหมดเลยแล้วก็มาดูว่ามันมีอะไรบ้างนะไหนดูทีโอ้โหเรารัดขั้นตอนมาตรงที่ ตรงที่แบบอ่าประกอบเลยนะเดี๋ยวนะมีอะไรบ้างพูดจะวางโอ
เครื่องบิน
้ยเครื่องบิน สวยมากเลย มีตั๊กแตนต่อยมวยด้วย มีผีเสื้อมีมด อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะตัวต่อเปล่า
พึ่งพึ่ง
อ๋อเพิ่งเนี่ยอะไรกบป่ะลูก กบโอ้โหมีผีเสื้ออันนี้อะไรเนี่ย แมงปอเปล่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอันนี้อะไรมา
แมง แมงปอ
อ๋อเนี่ยอุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยเหรอ โอ้ไดโนเสาร์อ่ะ
ไดโนเสาร์ยืนได้
ไดโนเสาร์ใครเป็นคนทำ หืม
พ่อ
พ่อเอาแล้วนิวอ่ะนิวทำอันไหน
มัน
ไหน
อันนี้หมดเลย
อ๋อเครื่องบินหมดเลยเหรอแล้วคิมล่ะคิมอันไหนรถถังรถถัง ฮะรถถังเหรอไหนพี่เนยดูดิพี่เนยไหนของพี่เนยที่ทำอ่ะ
ไดโนเสาร์ยืนได้
ไหน
อันนี้แล้วก็
อันนี้โอ้ยสวยมากเลย
อันนี้
คิมอันไหนหยิบหยิบให้เพื่อนเพื่อนดูดิอันไหน
ไดโนเสาร์ยืนได้
อันไหนของคิมอ่ะ คิมรถถังอ่ะหยิบให้เพื่อนเพื่อนดูดิรถถังอ่ะ อันไหน
อันนี้อันนี้ใหม่
ไหนโอ้โหรถถังของคิม โอ้โหรถถังของคิม
บิน มันลอยได้
ของเนยเนยมาโชว์หน่อยดิเนยหยิบมาโชว์หน่อย เดี๋ยวเพื่อนๆไป ไปหาซื้อได้เนาะ มา เดี๋ยวอ่าโชว์โชว์เพื่อนเดี๋ยวโชว์เพื่อนแล้ว อ่า bye bye เลย bye bye ปิดคลิปแล้ว bye bye
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย